และคลิปวิดีโอที่จะดูต่อจากนี้ก็คือคลิปที่ผมตัดออกมาจาก stream นะครับ ใครที่ดูผม stream เมื่อวานนี้ก็คือสุดมากเลยนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวินาทีที่ผมได้ตัวลับนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ บอกเลยว่าแค่ 20 รอบนี้ก็ปวดแขนแล้วนะ ทำเป็นเซตเป็นเซตไปนะ ผม ทำ3เซตมั้ง3หรือ4เซตนี่แหละ เซตละ 20 รอบ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ลองดูขึ้นช้าๆนะครับ มันจะปวดมากเลยขึ้นช้า ถ้าบิดเร็วมันจะไม่ได้อะไรเลยอะ โอเคไม่ได้เลย กลับมาแล้วครับพี่ผมวิ่งแบบนารูโตะ แล้วเอาขันที่ใส่น้ำโยนขึ้นฟ้าแล้ววิ่งมาหาน้ำสะอาดเลย เอางั้นเลยเหรอ จะลงเลทหรือดันหอคอยดีตอนนี้ หอคอยได้เพชรก็เยอะ เอ้ยอายในอันนี้ผมอยากถามนะว่า20ชั้นไอ้20ขึ้นไปชั้นที่20ขึ้นไปนี้มันได้เพชรเท่าไหร่ อยากรู้อันนี้อยากรู้นะ ตอนนี้อยู่ชั้นที่เท่าไหร่วะขอดูก่อน ตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่3ยังไม่ได้ดันต่อเลยอยากดันต่ออยู่ ขอดู rate หน่อยขอดู rate เฮ้ยอันนี้รีโลมันมาบ่อยนะวันเนี้ย เห็นรีโลมันมาบ่อยมากเลย โอ้ด่านไม่ค่อยน่าเล่นอ่ะเพราะว่ามันจบนานด่านพวกด่านไอ story หลังๆเนี่ย เดี๋ยวขอสุ่มเล่นหน่อยละกันนะครับมีเพชรอยู่ 1,400เนี่ยสุ่มเล่นนะสัก3รอบได้จะได้200ครับพี่คืออะไรเนี่ย ได้200เลยเหรอ ชั้น20ขึ้นไปได้200ได้220มั้งผมอยู่ชั้น40ได้อุ้ยได้เยอะนะ200 250ต่อชั้นนะ ไม่อ่านดูเลยอ่ะท้อแล้วอ่านแล้วนะอ่านแล้วนะได้200อ่านเดี๋ยวนี้ฮะ มาสุ่มเล่นหน่อยละกันนะ ได้3รอบ เดี๋ยวจะไปลง challenge นะหาดาวฟ้าสักนิดนึง เดี๋ยวขอสุ่มก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ตัวลับเฮ้ยทุกคนได้โกโจ เห็นไหม ตะกี้นี่คือดาวดำเลยเว้ย เดี๋ยวมีเพชรอยู่ 1,400มีเพชรอยู่ 1,400โอ้ เอ้ย พี่ภูครับพี่ภูผมไม่เก็บแล้วนะแสนเพชรอ่ะ ไม่เก็บแล้วนะแสนเพชรอ่ะ เอ้ยไม่มาเฉยเลยอ่ะโอ้แล้วเพชรมีอยู่ 1,400อะไรครับเนี่ยมีเพชรอยู่ 1,400ได้เฉยเลย ลงคลิปเลยโอเคครับเดี๋ยวตัดจาก stream ไปลงนี้ครับเดี๋ยวจะตัดจาก stream ไปลงนะ โอ้ใครที่ดูนี่ก็คือไม่ได้พลาดเลยนะเนี่ย โอ้โห มาเฉยเลยอ่ะมีอยู่ 1,400ไม่เล่นด้วยเอ้ยใจเย็นพี่บู เอามีอยู่5ดีโลสุ่มเล่นๆหน่อยเดี๋ยวแกนะสุ่มเล่นๆเอาไมตี้มาอีกเดียวก็เกินไปนะ สุ่มเล่นๆสุ่มเล่นๆ โอเคโอเคได้อันนี้ มีใครสุ่มหมดน้อยกว่าผมไหมคือผมหมดไป 1,400 นะครับใครที่หมดน้อยกว่าผมสามารถเม้นต์มาขิงผมได้นะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าจะมีคนหมดน้อยกว่าผมไหมนะฮะ